สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนาคือเก่า กับข้าวแซ่บๆ หลังจากออกกะนี่ครับ ซื้อข้าวมา 10 บาท อันนี้ก็จะเป็นผัดแคบหมู หนังหมู ผัดแคบหมู แคบหมูหนังหมูไส้ถั่ว ส่วนนี้นี่ก็จะเป็นปลาหวาน ปลาหวาน วันนั้นวันหยุดที่ไปตลาด ซื้อมา 100 โอ้ กินได้ 2 วัน 3 วันแล้ว ไม่เสีย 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 แซ่บๆ แซ่บๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งเขาซื้อมา 10 บาท มาใส่นึ่งปลา นึ่งอะไรเนี่ย กินไม่หมด ก็เลยมาทำเมนูง่ายๆ เดี๋ยวไปกินตอนเย็นด้วยก็ได้ ผัดผักบุ้งใส่ไข่ นี่ผัดผักบุ้งใส่ไข่นะครับ ง่ายๆ ง่ายๆ ชอบน้ำมากน้ำน้อยก็แล้วแต่เราเลย ส่วนตัวผมชอบขลุกขลิก จริงถ้ามีหมูสับหรือว่าสามชั้นก็ได้เด้อ หมูสับหรือว่าสามชั้นใส่กัน แต่ว่าผมออกกะมา 7 โมง ร้านค้าเขายังไม่เปิดเลย ก็ไม่เป็นไร กินเท่าที่นี้ กินเท่าที่มี แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว นี่ จะมีหมูหวาน มีนี่ โอเคครับผม